กินไหม ลูกมากินไม่ต้องกลัวลูก พี่กบเอาอาหารมาให้น้องหมานะคะตรงก่อนเข้าคลองสามเขาเรียกคลองสามนะคะ แต่ก็รู้สึกมีคนเอากระดูกอะไรมาให้น้องก็ไม่รู้ หมาไม่น่าจะกินกระดูกนะคะ มันไม่ดีต่อลำไส้ของน้องมันจะทะลุได้นะคะ อันนู้นตัวเมียอยู่ตรงนู้นค่ะไม่กล้าเข้ามา เดี๋ยวจะ เดี๋ยวพวกนี้กินเสร็จเดี๋ยวน้องคงเข้ามานะคะเนี่ยค่ะใกล้เบาะใกล้ถังขยะ พี่กบวางน้ำไปด้วยนะแล้วก็อ่ะกินลูกกินอ่ะอ่ะอ่ะมามามาไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวนะอ่ะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอ่ะหนูกินลูกอ่ะ เออเออกินนะอ่า กินลูกกินลูกน้ำน้ำมีเดี๋ยว เออเดี๋ยวน้อง อากาศร้อนน้องต้องการน้ำ กินไปนะอ่าโอเค มากินไหมลูกโอ้ยแม่ลูกอ่อนเดี๋ยวเอาให้ลูกเดี๋ยวเอาให้ มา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 อ่ะมานี่กินนี่มาค่ะ น้องกลัวค่ะ ชามแบบนี้ไม่มีแล้วเนี่ยเดี๋ยวใส่ถุงวางไว้กินตรงนี้มานี่มา มานี่มาลูกมา อ่ะ มาลูกมาอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้วางไว้ให้น้องกินตรงนี้ เพราะน้องกลัวหมาตัวผู้นะคะ มาลูกมา อ่ะเอาไหมมามาคนสวยมา อ่ะคนสวย อ่ะ คนสวยมาแล้วคนสวยมา อันนี้มาแล้วนะมามานี่ มามามานี่โอ้ย อ่ะเดี๋ยว มาแล้วมามามานี่ เร็วมาเนี่ยกินนี่กินตรงนี้ลูก เร็วกินแล้วเนี่ยตรงนี้เร็ว กินยังกินยัง เออไปกินลูกอย่าแย่งสิให้ตัว ให้น้องผู้หญิงกินด้วยลูก